บทที่ 753 ทักษะของจางซือหยุนนั้นลึกลับทักษะการเปลี่ยนแปลงประเภทนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะป้องกันเมื่อเผชิญหน้ากันกับศัตรูเป็นครั้งแรก ในส่วนของเสียงหัวเราะของอีกฝ่ายสวีชิง ได้ยินมันและจำมันไว้ในใจแล้ว แต่นี่ไม่ใช่เวลามาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไวท์วอล์กเกอร์กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว สวีชิงรู้ดีว่าไวท์วอล์กเกอร์กำลังเข้าไปพัวพันกับจางซือหยุนดังนั้นเขาจึงมีความแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ ดังนั้นสวีชิงจึงไม่ประมาทเลยแม้แต่น้อย จู่ๆเขาก็ก้าวถอยหลังและเมื่อมือของเขาประสานกันคลื่นขนาดใหญ่ก็ก่อตัวรอบตัวเขา และเขาก็ระเบิดไวท์วอล์กเกอร์ซึ่งคำรามอยู่ตรงหน้าเขาและแสดงเจตนาอันดุร้ายออกมา ในเวลาเดียวกันโลงศพที่เปลี่ยนมาจากเงาก็ก่อตัวขึ้นในทันที และเมื่อสวีชิงก้าวถอยหลังก็ถูกรวมเข้ากับโลงศพโดยตรง เสียงดังก้องและกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง และคลื่นพลังเวทก็กวาดไปทั่ว ส่งผลให้ไวท์วอล์กเกอร์จมอยู่ใต้คลื่นนี้ ในขณะนี้สวีชิงรวมเข้ากับเงาเขาถูกปกคลุมไปด้วยสีดำและมีแสงอันแหลมคมในดวงตาของเขา เขาไม่ได้เลือกที่จะรีบออกไปแต่ถอยกลับอีกครั้ง คราวนี้ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นทันที ไปถึงวังสวรรค์ทั้ง5ชั้นยอดในเวลาเดียวกันเขาก็รีบยกมือขวาขึ้นและเจาะไปข้างหน้า เกือบจะในขณะที่หมัดของเขาล้มคลื่นที่อยู่ตรงหน้าเขาก็พังทลายลงทันทีด้วยแรงระเบิดภายใน น้ำทะเลที่เกิดจากพลังเวทพุ่งเข้าหาบริเวณโดยรอบ และร่างไวท์วอล์กเกอร์ก็พุ่งออกมาจากภายใน มันเร็วมากจนสวีชิงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยเขาทำได้เพียงรู้สึกอย่างคลุมเครือว่าอีกฝ่ายกำลังเดินบนคลื่นที่ซัดสาดและมาถึงตรงหน้าเขาในพริบตา มันเป็นไวท์วอล์กเกอร์ด้วยสายตาที่ดุร้าย ด้วยเสียงคำรามที่ดังกึกก้องไวท์วอล์กเกอร์จึงชกหมัดออกมาและชนเข้ากับหมัดขวาของสวีชิง ร่างกายของสวีชิงสั่นสะเทือนและเขารู้สึกถึงพลังอันน่าประหลาดใจที่ปะทุออกมาจากหมัดของคู่ต่อสู้ ก่อให้เกิดคลื่นกระแทกที่ตกลงไปทั่วทั้งร่างกายของเขา แม้จะมีความแข็งแกร่งทางร่างกายในปัจจุบัน เขาก็ไม่สามารถต้านทานได้ ในขณะที่ร่างกายของเขาคำรามเขาก็เตะและถอยกลับอีกครั้งโดยถอยตรงไปที่กำแพงโคลนของหลุม ก่อตัวเป็นหลุมลึก มันเป็นพลังการต่อสู้ของวังที่6จริงๆ แต่มันไม่ได้ไล่ล่าจางซือหยุนซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันขาดสติปัญญาและมีสัญชาตญาณเหมือนสัตว์ร้าย แต่ตราบใดที่มันมีสัญชาตญาณทุกอย่างก็ดี มันแค่จ้องมองมาที่ฉันหลังจากที่ฉันต่อยเห็นได้ชัดว่ามันเร็วกว่าแต่มันก็ยังต่อยหมัดของฉันซึ่งพิสูจน์ได้ว่าไวท์วอล์กเกอร์นี้มีความคิดที่เรียบง่าย สวีชิงหายใจเร็วเล็กน้อยและจิตใจของเขาก็วิเคราะห์อย่างรวดเร็ว เขารู้สึกถึงความน่ากลัวที่มาจากไวท์วอล์กเกอร์ ทักษะของอีกฝ่ายก็ไม่เลวเลยแต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือร่างกาย พลังของร่างกายนี้ได้ไปถึงวังที่6แล้ว แม้ว่าตอนนี้สวีชิงจะถูกหลอมรวมเข้ากับเงาและมีร่างกายระดับวังที่5ชั้นยอด แต่เขายังไม่มีพลังที่จะต่อสู้กลับ เขามองเห็นความเร็วของคู่ต่อสู้ได้ไม่ชัดเจน และความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่แข็งแกร่งเท่ากับของคู่ต่อสู้ แต่สภาพแวดล้อมที่นี่จะจำกัดความเร็วของคู่ต่อสู้ หลุมไม่ใหญ่มากดังนั้นตราบใดที่การโจมตีทั้งหมดถูกวางไว้ข้างหน้าสวีชิงก็ยังพอมีวิธีจัดการกับมันไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเร็วแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเขาไม่ได้พยายามที่จะหลบซึ่งจะทำให้เขาโดนศัตรูโจมตีจากทุกด้าน สิ่งที่เขาเลือกคือถอยอย่างรวดเร็วและปล่อยให้ตัวเองลึกเข้าไปในกำแพงโคลนด้านหลังเขา มีกำแพงโคลนอยู่ทางซ้ายขวาขึ้นและลงมีเพียงด้านหน้าเท่านั้นที่เปิดอยู่ ในเวลาเดียวกันยาพิษต้องห้ามในวังสวรรค์ที่3ในร่างกายของเขาสั่นสะเทือนอย่างรวดเร็ว และพิษที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ระเบิดจากภายใน แพร่กระจายไปตามร่างกายของสวีชิง และมุ่งความสนใจไปที่ด้านหน้าของเขา ในขณะที่สวีชิงเจาะลึกเข้าไปในกำแพงโคลนไวท์วอล์กเกอร์ก็คำรามอีกครั้ง และเปลวไฟสีแดงก็กระจายออกมาจากร่างของมันกลายเป็นปากขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ และกลืนสวีชิงอย่างดุเดือด สวีชิงไม่ได้หลบเขาพิงกำแพงโคลนและเบียดตัวขึ้นเหมือนเม่น พยายามสกัดกั้นมันด้วยกำลังทั้งหมดของเขา เมื่อเปลวไฟกระจายออกไปออร่าของไวท์วอล์กเกอร์ก็พุ่งสูงขึ้น และภาพติดตาก็ปรากฏขึ้นขณะที่มันพุ่งไปข้างหน้า ทันใดนั้นมันก็อยู่หน้ากำแพงโคลนและต่อยสวีชิง อีกครั้ง ในระหว่างที่มีเสียงคำรามใบหน้าของสวีชิงซีดลงและกำแพงโคลนที่อยู่ข้างหลังเขาก็พังทลายลง ร่างกายของเขาถูกผลักเข้าไปด้วยแรง แต่ไวท์วอล์กเกอร์กลับล้มลงและนี่เป็นครั้งแรกของเขาที่มีความกลัวในดวงตาของเขาด้วย แขนขวาของมันกำลังเน่าอยู่ตอนนี้ นอกจากนี้ยังมีแสงวาบของสายฟ้าสีแดงที่เข้ามาทันทีในขณะที่มันกำลังถอยกลับ ก็เจาะทะลุผ่านร่างของมันทำให้ไวท์วอล์กเกอร์คำรามและสายฟ้าสีแดงจำนวนมากว่ายอยู่ในร่างกาย และทุกที่ที่มันผ่านไปเนื้อและเลือดของมันก็เปลี่ยนไป กลายเป็นก้อนคริสตัลที่แผ่ขยายออกไปจนสุดความเย็น หลังจากเสร็จสิ้นการโจมตีสายฟ้าสีแดงก็กลับมาอย่างรวดเร็วไปยังจุดที่กำแพงโคลนพังทลายลง เผยให้เห็นแท่งเหล็กด้านในลอยอยู่ข้างหน้าสวีชิง ในขณะนี้สวีชิงพ่นเลือดออกมาเต็มปาก และความมืดทั่วร่างกายของเขาก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วระหว่างคิ้วของเขา กลายเป็นดวงตาเงา ดวงตาของเงาจับจ้องไปที่ไวท์วอล์กเกอร์ ภายใต้เงาตาคือใบหน้าที่สงบของสวีชิง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาขณะที่เขาจ้องมองไปที่ไวท์วอล์กเกอร์ด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เขารู้ว่าร่างกายของเขาไม่ดีเท่ากับคู่ต่อสู้ พลังเวทของเขาไม่ดีและความเร็วของเขาไม่ดีแต่ก่อนอื่นเขาใช้กำแพงโคลนเพื่อล็อกการต่อสู้ในทิศทางที่อยู่ตรงหน้าเขา ฝ่ายตรงข้ามสามารถดำเนินการได้ที่นี่เท่านั้น แน่นอนว่านี่เป็นวิธีการต่อสู้ที่ออกแบบโดยสวีชิง เพราะเขาตัดสินว่าไวท์วอล์กเกอร์นั้นไม่มีจิตใจของผู้ฝึกฝน นอกจากนี้พิษต้องห้ามของเขายังเป็นไพ่ที่เหนือกว่าร่างกายอีกด้วย ฝ่ายตรงข้ามจะถูกวางยาพิษตราบเท่าที่เขาลงมือทำ สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคืออดทนกับมัน และรอให้พิษออกฤทธิ์ ครู่หนึ่งเกิดความเงียบในหลุมไวท์วอล์กเกอร์ก็จ้องมองไปที่สวีชิงสีหน้าของเขาทั้งหงุดหงิดและหวาดกลัว และอาการเน่าเปื่อยในมือขวาของเขาก็แพร่กระจายออกไปเช่นกัน บทที่ 54 ในที่สุดมันก็คำรามความไม่อดทนของมันก็ครอบงำความกลัว และร่างกายของมันก็พลิ้วไหวไปมา พลังการต่อสู้ของวังที่ 6 ก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง ก่อให้เกิดเปลวไฟจำนวนมากในขณะที่น้ำท่วมไปทางสวีชิงมันก็รีบวิ่งออกไปอีกครั้งโดยมุ่งหน้าตรงไปที่กำแพงโคลน ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังก้องกระจายเสียงและเสียงคำรามก็ปะปนเข้ามาด้วย ครู่ต่อมาร่างไวท์วอล์กเกอร์จู่ๆก็ถอยกลับด้วยความเร็วที่น่าตกใจและลอยอยู่ในอากาศ แขนขวาของมันถูกละลายจนหมดในขณะนี้ และแม้แต่ร่างกายของมันก็ถูกวางยาพิษและแพร่กระจายไปจนเน่าเปื่อยมาก แม้ว่าสีหน้าของมันดูบ้าไปแล้ว แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามีความกลัวมากขึ้น และยังมีความกลัวที่คลุมเครืออยู่บ้าง บนกำแพงโคลนตรงหน้าเขาสวีชิงมีเลือดออกจากช่องทวารทั้งเจ็ดและเลือดก็พุ่งออกมาจากปากของเขา คริสตัลสีม่วงในร่างกายของเขาหมุนอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟู ทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้น และเบื้องหน้าเขามีพิษร้ายแรงกัดกร่อนบริเวณโดยรอบและยังแพร่กระจายสิ่งแปลกปลอมออกไปอีกด้วย สวีชิงไม่ได้สนใจเรื่องนี้ในขณะนี้เขากำลังจ้องมองไปที่ไวท์วอล์กเกอร์ด้วยเจตนาฆ่าที่รุนแรงในดวงตาของเขา แต่เขายังคงนิ่งเฉยยกมือขวาออกมาในกำแพงโคลนและประสานมือไปที่ไวท์วอล์กเกอร์ เอาละดำเนินการต่อ ทันใดนั้นไวท์วอล์กเกอร์ก็คำราม แต่ความลังเลและความกลัวในการแสดงออกของเขายังคงแข็งแกร่ง เมื่อเห็นสิ่งนี้สวีชิงก็กดมือของเขาบนกำแพงโคลนที่อยู่ข้างๆ เมื่อเขาลุกขึ้นยืนพลังของยาพิษต้องห้ามก็แพร่กระจายออกไปด้านนอก และเขาก็มีท่าทีดูแย่ เขาไม่รู้ว่าทำไมจางซือหยุนถึงพัวพันกับไวท์วอล์กเกอร์เป็นเวลานานทั้งๆที่เห็นได้ชัดว่าเขาแข็งแกร่งถึงวังที่ 6 แต่ตนเองเข้าใจสัตว์ป่าและรู้ว่าสัตว์ป่ากลัวอะไรได้ง่ายที่สุดในเวลานี้ นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสัตว์ร้ายที่ต้องอาศัยสัญชาตญาณในการกระทำ ดังนั้นแทนที่จะยุ่งวุ่นวายต่อไปปล่อยให้อีกฝ่ายออกไปเองจะดีกว่า เป็นกรณีนี้จริงๆเกือบจะในขณะที่สวีชิงเริ่มการโจมตีของเขาและพลังของยาพิษก็สลายไปความกลัวในดวงตาไวท์วอล์กเกอร์ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และร่างกายของเขาก็ถอยกลับโดยสัญชาตญาณ ในที่สุดเขาก็คำรามออกมาเล็กน้อยรีบขึ้นไปและเลือกที่จะจากไปจริงๆ สวีชิงกระอักเลือดออกมาเต็มปากและเงยหน้าขึ้นมองจากนั้นก้มศีรษะลงและจ้องมองเข้าไปในหลุมอย่างเย็นชา ความหนาวเย็นในดวงตาของเขาเริ่มรุนแรงขึ้น เขารู้ว่าจางซือหยุนแข็งแกร่งมากและเขายังวิเคราะห์ด้วยว่าอีกฝ่ายเกี่ยวข้องกับพระจันทร์สีเลือดดังนั้นเขาจึงรู้ถึงอันตราย แต่สวีชิงจะไม่ยอมทิ้งเรื่องนี้ไว้แบบนี้ นี่คือไทชูลี่โหยจูสานผู้ถือดาบถ้าอีกฝ่ายแปลกจริงๆและสร้างปัญหาที่นี่จะมีคนจัดการกับมันตามธรรมชาติ แม้ว่าจะมีอันตรายแต่ หากตัวเองไม่กล้าแม้แต่ที่จะท้าชน มองหาแต่โอกาสที่จะหลบเลี่ยงและทำแบบง่ายๆเช่นนั้นคงได้เวลากลับไปที่หนานหวงโจวแล้วล่ะ ในขณะนี้กำหนดเวลาสำหรับการสิ้นสุดการประเมินกำลังใกล้เข้ามา ดวงตาของสวีชิงแสดงให้เห็นความมุ่งมั่นและร่างกายของเขาก็พลิ้วไหวออกจากด้านล่างของหลุม และเร่งความเร็วออกไปด้วยความเร็วสูงสุด ระหว่างทางเขาได้คลายการสั่งห้ามพิษและกระจายมันไปทุกทิศทุกทาง เพื่อขับไล่ไวท์วอล์กเกอร์ที่อาจตามมาออกไป เช่นเดียวกันนั้นขณะที่เขาลึกลงไปอีกเขาก็เห็นเงินกระดาษอีกครั้ง เศษกระดาษลอยออกมาจากใต้หลุมและบินไปรอบๆ ดวงตาของสวีชิงหรี่ลงและเขาก็เกาะติดกับกำแพงโคลนและปีนขึ้นไปอย่างระมัดระวัง เวลาผ่านไปและในไม่ช้าก็เหลือเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงก่อนสิ้นสุดการประเมิน ในเวลานี้สาวกส่วนใหญ่เลือกที่จะบดขยี้ใบหยกและจากไป มีผู้ฝึกฝนเหลืออยู่ไม่มากในหลุม และยังมีน้อยกว่านี้ที่ระดับความลึกนี้ มีเพียงสองคนเท่านั้นคือสวีชิงและจางซือหยุน เมื่อเขาเจาะลึกเข้าไปมากขึ้นเงินกระดาษก็มากขึ้นกลิ่นคาวก็รุนแรงขึ้นความหนาวเย็นและการกลายพันธุ์ก็ยิ่งเย็นลง และเสียงของนักร้องโอเปร่าก็ชัดเจนขึ้น เวลาหนึ่งก้านธูปผ่านไปอีกครั้ง และสวีชิงที่จมอยู่อย่างต่อเนื่องก็หยุดชั่วคราว เขาพิงกำแพงโคลนโดยไม่ขยับเขยื้อน หรี่ตาเพื่อซ่อนตัวเองไว้และมองไปยังพื้นที่ด้านล่างหลายร้อยฟุต เขาเห็นบ้านประหลาดหลังหนึ่ง นี่คือบ้านไม้ บ้านไม้ที่ทรุดโทรมเต็มไปหมดราวกับผ่านมานานนับปีนับไม่ถ้วนและกำลังผุพังไป รูปร่างของบ้านไม้เป็นรูปห้าเหลี่ยม มีโซ่เหล็กสีเทาอยู่ที่แต่ละมุม เชื่อมต่อกับกำแพงโคลนในระยะไกล บ้านไม้ถูกแขวนไว้ด้วยโซ่เหล็กทั้งห้านี้ และแขวนอยู่กลางอากาศ ภายในบ้านไม้มีแสงสีแดงจางๆเปล่งออกมาจากตะเกียงน้ำมันที่หน้าต่าง เมื่อมองตามหน้าต่างของบ้านไม้และช่องว่างที่ผุพังด้านบน ก็จะมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีแดงอยู่ในบ้านไม้ เธอนั่งอยู่ริมหน้าต่างยื่นมือที่ขาวราวกับหยกออกมาและโปรยเงินกระดาษออกไปด้านนอก ลมหายใจเย็นๆม้วนขึ้นมาแล้วลอยขึ้นไป สวีชิงเห็นเงินกระดาษมือและตะเกียงน้ำมันเปล่งแสงสีแดงที่หน้าต่าง ทันทีที่เขาเห็นเงินกระดาษเขาก็รู้ที่มาของเงินกระดาษที่เขาเห็นระหว่างทาง ทันทีที่เขาเห็นมือหัวใจของเขาก็รู้สึกใจสั่นอย่างรุนแรงโดยสัญชาตญาณ แต่ทันทีที่เขาเห็นตะเกียงน้ำมัน ทั้งหมดนี้กลับกลายเป็นความตกใจอย่างแรงในใจ เพราะว่าตะเกียงน้ำมันนั้น มันคือตะเกียงแห่งชีวิตจริงๆ เสียงนักร้องโอเปร่าก็ดังขึ้นเล็กน้อยจากบ้านไม้ในเวลานี้ ดังก้องอยู่ในหลุมอันมืดมิดและอึดอัดแห่งนี้ ชีวิตนี้ท่องไปส่วนที่เหลือถูกฝังผู้รอคอยการกลับชาติมาเกิด เสียงที่ฉุนเฉียวเป็นผู้หญิงและดูเหมือนจะอมทุกข์ ก็ไม่รู้ว่าเสียงนั้นจะร้องเพลงให้ใคร อาจจะเป็นจางซือหยุนที่อยู่ที่นี่ด้วย หรืออาจเป็นตัวตนที่ไม่รู้จักที่อยู่ลึกลงไปในหลุม